ลุงช่วยผมด้วย
รู้จักเปล่า หยุดหยุดหยุด
ช่วยผมด้วยลุง
ไอ้นี่คือลูกกู
อย่าแกะ ออกไปข้างนอกก่อน ไปก่อน
ลุงช่วยผมด้วย
ไปอยู่ตรงนู้น นี่
กับพวกมันใช่ไหม
ผมจะบอกให้นะ ลูกลุงอ่ะเรียกไอ้โผนว่าพ่อเพราะโผน สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ นี่เด็กนี้ผมก็มัดมันไว้ละ ผมก็จะเปิดคลิปตรงนี้เสร็จแล้วก็ออกไปตามหาลุงนะ ผมว่าน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ ใกล้ๆนี้แหละ แล้วก็นี่ ไม่ค่อยพูดเลยนะ แต่ผมได้ยินคำตอบที่น้องแก พูดออกมาให้ผมฟังอะน่าจะเป็นลูกไอ้โผนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งทุกคน หรือว่าไอ้โผนนะมันน่าจะ จับเด็กมาแล้วก็ สั่งเด็กนั่นแหละนะทุกคน น้องเขาได้บอกแล้วว่า สั่งมาจับน้องไผ่ล้อมนะทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ไปรับชมคลิปกัน นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้เด็กนี่แหละ เดี๋ยวผมจะ คิดก่อนนะ ผมจะออกไปตามเองหรือว่า ให้เด็กนี่มันร้องขอความช่วยเหลือดีวะ ถ้าให้เด็กนี้มันน่าจะมาไวกว่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องหาที่ซ่อนก่อนนี่แหละ จุดซ่อนผม บอกว่ามันน่าจะมาทางนี้นะ พอด้านในนี้ มันเป็นป่าลึกข้างในอีกเลยนะ ผมจะตั้งกล้องไว้จุดนี้ดีกว่า แล้วก็เข้าไปคุยกับน้องแกนะ ว่า ให้น้องขอความช่วยเหลือนะ มันจะมาผมวะ หรือว่าผมต้องไปตามเองวะทุกคน เสียงนกอะไรร้องวะ แป๊บหนึ่งนะผมต้องคิดดูก่อน ถ้าตามเองใช่ปะ แป๊บนึงหายากันยุงนะ ยุงเยอะจัดเลย ผมมีหนังสติ๊กนะวันนี้ทุกคน ก็พกมาทุกครั้งเลยแต่แค่ผมไม่ได้ใช้มันนะดูดิ เก่าแล้วอ่ะทุกคนหนังสติ๊กผมทำไว้นานแล้วด้วย นานแล้วด้วยนะ ไม่ยุงกัด ผมทำไว้นานแล้วนะเนี่ย แต่แทบไม่ได้ใช้เลยเป็นไม้มะขามมันก็แข็งอยู่ วันนี้แหละตามล่ากันลุงบ้างกัน ไม่ต่อผมยิงอ่ะ เดี๋ยว ผมว่าผม ไปตามมันเองดีกว่า ถ้ามันไม่มาใช่ไหม จะ ให้เด็กนี้รอ ไปกันเลย ลุง มาหาลุงแล้วนะ ลุง ลุงครับ คุยดีมันก็ ลุงลุงลุง ลุง มาคุยกับผมหน่อยเดี๋ยววันเนี้ยผมมาหาเนี่ย ลุง แรงเยอะจัดเลย ยาเป็นลุงเอาไม่อยู่นะ ลุง ลุง ดูป่าดิ มันจะเดินทั่วเหรอวะป่าโคตรใหญ่เลยนะ ป่า เสียงเหมือนมีคนวิ่งเลย เฮ้ย ลุง อ้าว มาซ่อนอยู่ในนี้เฉยเลย ทำไมไม่ตอบกลับผมอ่ะผมเรียกลุงเนี่ย ฮะ
ไม่กูต้องตอบมึงด้วย
ฮะ อะไรนะ
แล้วทำไมกูต้องตอบมึงด้วย
อ๋อทำไมต้องตอบด้วย
มึงไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
อืม
มึงมาหากูมึงมีอะไร
มีเรื่องอยากมีเรื่องอ่ะ เสียงใครวะ ใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย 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 ใครวะ ใครอ่ะ ใครอะลุง
กูก็ไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย เฮ้ยไปไกลๆเลย ใครวะ ไปเลยไปเลยไปเลย ลุงมึงจะมาทำไมมึงนั่งตรงนั้นแหละ กูเรียกเนี่ยไม่มานะ ไม่ต้องมาเลย เมื่อกี้เหมือนมันจะมา ใครใคร กลับไป ไป เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป ไอตัวนู้นมันกวนตีนนะ ลุงมาช่วยผมหน่อย
ทำอะไรที่ของกู
อะไรมาละ มึงแพ้มาอะไรมึงเนี่ย มึงมองทำไม ลุงมาช่วยหน่อยลุงมาช่วยหน่อย เฮ้ย
ไอ้ลูกน้องไปได้เร็ว ถึงเวลาที่เราต้องไปรับใช้งานแล้ว
เฮ้ยพวกมึงเป็นใคร
หนีเร็วหนีเร็ว
จะให้อาจารย์ผลกูจัดการพวกมึง
พวกมึงลูกน้องไอ้โผนใช่ไหม
เอาไปกิน เฮ้ย กูรู้
พอเดี๋ยวนี้ ปล่อยลูกเมียกูได้แล้ว
เออเอาดิลุง เอาดิเอาดิ
ไอ้โอย พวกมึงจะทำไมกัน ไว้เจอกันใหม่นะ ไอ้พวกสารเลว
มึงปล่อยลูกเมียกูเดี๋ยวนี้
ลุงไม่ต้องลุงมาเข้าเรื่องกับผม
ถ้ามึงอยากให้กูปล่อย มึงก็เดินมาดิสิวะไอ้ง่าว
ตัวเหี้ยวเนี่ย หนังสติ๊กต้องไปแล้วมั้ง เคยแดกหนังสติ๊กเปล่า โอเคโอเคได้ได้ได้รอเลยรอเลย แป๊บหนึ่งนะรอหน่อยนะ อย่าหนีดิ
ไอ้พลอยปล่อยลูกน้องกู มึงปล่อยลูกน้องกูกับลูกเมียกู
ไปลุง
อย่าให้กูจับตัวมึงได้
เออลุงพอเลยลุงอะมาคุยกับผมก่อน ไอ้โรคจิต ไป ไม่ต้องไปฟังพวกมันลุงนี่มาเข้าเรื่องเรา นี่ลุงรู้ใจเด็กคนนี้ไหม มานี่ ลุงมึนจังวะลุง ไม่ต้องไปฟังพวกมัน นี่ลุงรู้จักไหมเด็กคนเนี้ย
ลุงช่วยผมด้วย
รู้จักเปล่า หยุดหยุดหยุด
ลูกกู
ช่วยผมด้วยลุง
ไอ้นี่คือลูกกู
อย่าแกะ ออกไปข้างนอกก่อน ไปก่อน
ช่วยผมด้วย
ไปอยู่ตรงนู้น
มึงจับลูกกูมาทำไม
ไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้นไปก่อน
มึงข้างเดียวกันโพสใช่ไหม
ลุงไปอยู่นู้น เอออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นไม่ต้องมา ผมจะคุยกับลุง นี่คือใคร นี่คือใคร
กู
นั่งลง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 
มึงจับลูกกูมาได้ยังไง
นั่งลง เออหัดฟังกันบ้างดินี่คือลูกลุงใช่ไหม
เออ
ไอ้ผลน่ะมันสั่งลูกลุงมาน่ะให้จับเด็กตรงเนี้ย
แล้วแม่เองอยู่ไหน
แม่อยู่กับ
นี่
กับพวกมันใช่ไหม
ผมจะบอกให้นะ ลูกลุงอ่ะเรียกไอ้ผลว่าพ่อเพราะผล
ทำไมเองถึงเรียกมันอย่างนั้น
มันสั่ง
สั่งนี่เอาดิ
แล้วแม่เองอยู่ไหน
แม่อยู่กับ พ่อผม
พ่อผล
เองหยุดเรียกมันอย่างนั้นซะ
ใจเย็นลุงใจเย็น
มันไม่ใช่พ่อของเอง
นี่ลุง ที่ไอ้ผลใช่ไหมมันสั่งน่ะให้ลูกลุงอ่ะมาจับ น้องไผ่ล้อมรู้ไหมเพราะอะไร มันบอกว่าพ่อไม่ได้เรื่องสั่งลูกเลยดีกว่า มันพูดอย่างเงี้ย
เอ็งมีวิธี
เอาไง
ที่จะจับไอ้ผลมันไหม
ผมบอกลุงไปตั้งแต่เมื่อวานนะผมทำอะไรมันได้อ่ะ ผมช่วยอะไรลุงไม่ได้หรอก แต่เมื่อกี้ลุงรู้จักไหมแก๊งเมื่อกี้ ฮะ
ก็แก๊งเดียวกับไอ้ผลนั่นแหละ
ลุงรู้จักหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้จักหรอก พวกแบบนั้น กูไม่นับ มันเป็นเพื่อนหรอก
สรุปนี่คือใคร
คือลูกของกูเอง
ไอ้หนูคนนี้คือใคร ฮะลุงหรือพ่อ
ลุง
ลุงอ้าวกลายเป็นลุงแล้ว
มึงพูดดีๆ
ก็เขาไม่นับถือลุงว่าเป็นพ่อแล้วอ่ะเขาเรียกพ่อโผลไปแล้วอ่ะ
ไอ้ผลไม่ใช่พ่อของมึง
ลุงเห็นป่ะลุงได้ยินนะเต็มปากเต็มคำเลยนะเอามาอีกคำหนึ่งดิหนู
ลุง
อ้าวลุง
กูให้มึงพูดไหม
เรียกเนี่ยอีกเรียกอย่างหนึ่งนะพ่อ พ่ออะไร
พ่อผล
เออเอาดิ
ถ้ามึงจะอยู่กับไอ้ผล
ลุง
มึงก็กลับไปอยู่กับพวกมัน
สงสัยเมียลุงด้วยนะจะเรียกว่าไอ้ผลว่าผัว
มึงหยุด
หยอกใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมหยอกเล่นนะลุงนะ ไอ้หนูเองก็เรียกพ่อดีเนี่ยเรียกพ่อสิลูกไหนลุงพูดดิ
ลุง
กูสาหาวิธีช่วยพวกมึง กับหักหลังกูแบบนี้
ลุงต้องบอกแบบนี้ลุงต้องใจเย็นๆก่อนลุงต้องพูดกับน้องแกว่าเรียกพ่อสิลูกไหนพูดดิ ลุงบอกดิเรียกพ่อสิลูก
ไหนมึงลองเรียกพ่อสิ
ลุง
เอาเต็มปากเต็มคำเลยนะ อย่างนี้ลุงจะช่วยไหม
ลูกในสายเลือดแท้ๆมึงกลับนับถือมันเป็นพ่อ
อ้าว
มึงก็กลับไปอยู่กับมัน
อีกคำหนึ่งที่หนู
ลุง
อ้าว ผมให้ลุงตบเลยอ่ะไปลูกลุงเนี่ย ลุงจะทำอะไรก็ทำ หนู
ลูกทรพี
อีก5 คำดิ
ลุงไปไหนลุง
ลุงไปไหนลุงเอาดิไอ้หนูโดน
ไม่มาทำอะไรลุง
กูเป็นพ่อในสายเลือดมึงแท้ๆ
เอาตีดิตีเลยตีเลยตีเอาไม้หัก
อ้อ อ้ออ้อ
นี่พ่อสอนลูกนะ
อ้ออ้ออ้อ
นี่ลูกลุงอย่าไปทำดิมันไม่ใช่ลูกลุงแล้วนะ
มึงไอ้ลูกทรพี มึงไปเลย
ไอ้หนู
ไปอยู่กับแม่มึงไป
ไอ้นี่คือใครเนี่ยหนู
ลุง
เอาดิลุง ไหนเรียกพ่อสิ
พ่อผล
อ้าวพ่อผม ลุงเอาไงต่อเนี่ยเอาไงกับชีวิตต่อเนี่ย
กูก็จะไปแล้ว
เมียไม่รักลูกไม่รักแล้วเนี่ย
กูก็จะไปอยู่ที่ของกูแล้ว
อยู่กับผมเปล่า เห็นมามองเลยนะอยู่กับผมเปล่าอยู่เปล่า
แล้วเองจะให้กูทำอะไร
ผมให้ลุงเลยนะน่ะ ให้ลุงเลยดีวะเดี๋ยวค่อยคิดลุง
เองช่วยหาวิธีจัดการไอ้พล
แล้วลุง
ให้กูได้ไหม
แค้นอะไรมันน่ะ ตอนนี้คือลุงไม่น่าจะมีลูกอะเมียก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้งตอนเนี้ย
ไอ้ลูกทรพี
เอาไงกับมันนะลุงอย่าเพิ่งไปดิ เนี่ยมาเคลียร์กับมันก่อนเราจะปล่อยมันหรือว่ายังไงเนี่ย
ถ้ามันอยากอยู่กับไอ้โพนัก ก็ให้มันไปอยู่
ลุงไม่คิดเลยเหรอว่าจะล่อมันนั้นเนี่ย เอาเด็กคนเนี้ยมาล่อให้ผลออกมาเราค่อยจัดการมันอะ
ถ้ามันไม่คิดว่ากูเป็นพ่อ กูก็ไม่คิดว่ามึงจะเป็นลูกของกูเหมือนกัน
โอเคโอเคอย่าดราม่าดิลุง นี่ลุงจะปล่อยมันไปง่ายๆไม่ได้ดิเราต้องวางแผนดักไอ้โผลน่ะ ต้องมัดไอ้เด็กคนนี้เลยแล้วก็ให้โผล่ลงมาเราก็จะจัดการมันไง ลุงไม่คิดเลยเหรอ
มึงคิดว่ามันจะง่ายแบบนั้นเหรอ
ลุงมีหมองไหมเนี่ย ฮะลุงมีหมองไหม
ไอ้พลไม่ใช่คนที่จะจัดการง่ายๆ
ก็ใช่ไงเราล่อมันมาได้ลุงแล้วก็เรา ลองดูก็ได้สักครั้งแค่ล่อมันมาก่อนให้เห็นตัวมันก่อนก็ได้ ลุงก็รู้นี่ลักษณะมันเป็นยังไงโผล่น่ะ
มึงคิดว่ามันจะง่ายแบบนั้นเหรอ
ไอ้หนู นี่คือใคร
ลุง
อ้าวพ่อ
พ่อผล
ขนาดกูกับลูกน้องกู ยังเอาชีวิตแทบไม่รอด มึงกับกูแค่สองคน แล้วมึงคิดว่ามึงจะรอดไหม
รอดผมวิ่ง อะผมรอด
แล้วกูล่ะ
วิ่งดิจะได้รอด
กูวิ่งไม่ทันมันหรอก
อ๋อ
กูแก่มากแล้ว
ใช่เหรอเออก็จริงจริงจริงผมเห็นลุงวิ่งหนีผมลุงไปนั่งให้ผมเตะเฉยเลย มันคืออะไรลุง มันคือกดยอมแพ้เหรอหรือว่ายังไง
กูเหนื่อย
<laughs> โอเคลุง เดี๋ยวไอเด็กนี้เราล่อมันไว้หรือว่ายังไงไม่ใช่ลูกลุงแล้วตอนเนี้ยลุงตัดออกได้เลย
มึงก็มัดไว้ตรงนั้นแหละ
ใช่ไหม
แล้วลอยพ้นออกมา แล้วมึง
ฮ่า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 พ่อ
จะช่วยหาวิธี
พ่ออะไรนะ
พ่อผล
จัดการมัน
เออพ่อผลลุง
มึงหยุดคำนี้
ลุง
กูเกลียดไอ้พล
ลุง
เออผมไม่เตะทีนึงเตะป่ะเตะแรงๆเลยอ่ะ นี่คือ
ไอ้ลูกทรพี
ทีสุดท้าย
ไอ้ลูกทรพี
เออลุงเตะแล้วเนี่ยเหมือนลุงเตะเมื่อกี้เหมือนลุงสะดุดเลย เมื่อกี้ลุงสะดุดถุงขนมเหรอเหมือนล้มอ่ะ
ขากูเจ็บ
อ๋อเหรอ เมื่อกี้ผมง้างอย่างแรงกันที่ไหนได้สะดุดถุงขนมเฉยเลย
เตะโดนดิน
โอเคทุกคน เดี๋ยวมัดไว้อย่างเงี้ยผมกับลุงนี่ ต้องมัดไว้นานไหมลุงกว่าไอ้ผลจะออกมาเนี่ย
กูก็ไม่รู้
เออ ลุงกลับไปหามันก่อนก็ได้บอกว่า ไปบอกข่าวพวกมันเลยว่าลูกมันอยู่โดนจับลุงก็แฝงตัวเข้าไปไง ลุงมีไหมเนี่ยฮะ มีไหม
แล้วมึงคิดว่ามันจะรู้ไหม
ไม่ลุงมีไหมเนี่ย ฮะ
มีอะไร
มีหมองอะสมองมีไหม คิดสิ
สมองกูก็ช้าหมดแล้ว
อ๋อโอเคลุงไม่ว่ากัน
กูก็จำจำลืมลืม
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็ ไอ้หนู
ลุง
มึงหยุด
<laughs> พ่อ
พ่อผล
โอเค
เดี๋ยวกูจะหาวิธี
ลุง
ลองเข้าไปคุยกับมันดู
มันขำด้วยลุงเนี่ย
มึงยังไม่หยุดใช่ไหม กูนี่พ่อ
ตีหัวตีหัว
กูนี่พ่อในไส้มึงนะ
อ๋ออ๋อเหรอ
มึงไปเลย ลูกท้อแล้วพี่แบบนี้กูไม่นับว่าเป็นลูก
ผมเตะให้ป่ะลุงผมเตะให้ป่ะ
มึงช่วยจัดการมันที
แมวสงสาร ผมอยากเตะลุงเลย แมวแล้วลุง มัดไว้อย่างนี้แหละลุงก็รออยู่แถวนี้นะ
ชั่วกับไอ้เมียชั่วๆแบบนี้
ไอ้หนู
กูไม่น่า
ลุง
เอา
พ่อ
เลย
พ่อผล
ไปแล้วลุง แอบเก็บความในใจหรือเปล่าเนี่ยลุง โอเคทุกคนนั้นเจอกันข้างนอกครับ